เอ็นดู รถเมย์คะนึงนิจเผยความน่ารักลูกชาย คำแรกที่พูดได้ไม่ใช่คำว่าพ่อแม่ บอกเลยว่าฉายแววความหล่อน่ารักมาเต็มเลยค่ะสำหรับน้องคิด ลูกชายสุดหล่อของสาวรถเมย์คะนึงนิจล่าสุดในวันที่ สอง ธันวาคม เป็นวันคล้ายวันเกิดของลูกชาย คุณแม่ยังได้ออกมา happy birthday น้องคิด ด้วยว่าสุขสันต์วันเกิดครบหนึ่งปีเต็มของหนูนะลูก หนูเป็นรอยยิ้มในทุกๆวันของมามีกับป๊าป๊าขอให้หนูเป็นเด็กดี คิดดี ร่าเริง สดใส แข็งแรง ตื่นเช้ามายิ้มกว้างแบบนี้ตลอดไปนะครับ มามีรักน้องคิดมากๆ และต่อมารถเมย์ยังได้เผยเรื่องราวความน่ารักของน้องคิดอีกว่า birthday ครบหนึ่งขวบ คิดคิดสนุก และเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ หม่ำเทปัญญกิครับ Hashtag Sumet and the Bus with our kid Hashtag one years old Hashtag eight คำแรกที่ผมพูดได้ โกะ ชื่อของน้องหมาเพื่อนบ้าน เก็บ เกาะ กอไก่มาเลย น่าเอ็นดูน้องคิด พูดคำแรกได้ไม่ใช่พ่อแม่ซะงั้น แต่เป็นชื่อน้องหมาเพื่อนบ้านแทน